จังหวัดปราจีนบุรี ประเพณีงานบุญบั้งไฟขอฝนได้ดังใจ ที่วัดเนตราราม ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นายธรรมรัฐงามแสง นายอำเภอนาดี เป็นประธานเปิดงานสืบสานบุญบั้งไฟ โดยมีสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี อำเภอนาดี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนมาร่วมงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ชาวบ้านร่วมกันทำบั้งไฟมาจุดเพื่อขอฝนตามความเชื่อของงานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่ปรากฏอยู่ในตำนานเรื่องพญาคันคากและเรื่องผาแดงนางไอ่ มีการกล่าวถึงการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน โดยเฉพาะในเรื่องพญาคันคาก ซึ่งในตำนานนั้นมีอยู่ว่า พญาคันคากเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์ เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคันคาก เป็นเพราะเมื่อครั้งประสูติมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคก หรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าคันคาก และถึงแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์ แต่พระอินทร์ก็คอยให้ความช่วยเหลือ จนพญาคันคากเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน จนลืมที่จะทำการเซ่นไหว้บูชาพญาแถน พญาแถนจึงโกรธไม่ยอมปล่อยน้ำฝนให้ตกลงมายังโลกมนุษย์ จึงเกิดศึกการต่อสู้กันระหว่างพญาคันคากและพญาแถนขึ้น โดยพญาคันคากได้นำทัพสัตว์ต่างๆขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะ พญาแถนจึงปล่อยให้ฝนตกลงมาเช่นเดิม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาเป็นประจำทุกปี จึงเป็นที่มาของคำนี้ ซึ่งชาวอีสานจึงทำบั้งไฟจุดขึ้นบนฟ้าถวายพระยาแถนเพื่อฝนจะได้ตกต้องตามฤดูกาล สำหรับการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนั้น ส่วนใหญ่จะจัดขึ้นในภาคอีสาน โดยมีหลายพื้นที่ที่จัดขึ้น เช่น ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุดรธานี หนองคาย มหาสารคาม ศรีสะเกษ หนองบัวลำพู เลย อำนาจเจริญ นอกจากนี้แล้ว ในพื้นที่ภาคเหนือ ได้มีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่ง ที่นำประเพณีบุญบั้งไฟมาจุดเพื่อขอฝนตามความเชื่อ โดยการริเริ่มของพระครูรัตนเขตตาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดรัตนเนตราราม ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี หรือวัดล้านหอย กล่าวว่าบุญบั้งไฟนี่เป็นประเพณีอันเก่าแก่ดั้งเดิมของชาวบ้านที่จัดสืบทอดกันมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ทางวัดผู้นำท้องถิ่นท้องที่ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันออกมาสืบสานประเพณีเพื่อให้บรรดาญาติโยมได้จุดบั้งไฟขอฝนจากเทพยดาชั้นฟ้าเพื่อฝนจะได้ตกลงมาตามคำขอชาวนาชาวไร่จะได้มีน้ำใช้เพื่อการทำเกษตรเชื่อกันว่าบั้งไฟที่ถูกจุดขึ้นสู่ท้องฟ้านั้นสูงเท่าใดเทวดาก็จะให้ฝนมากเท่านั้นขณะทำพิธีเปิดงานได้เกิดฝนตกลงมานานกว่าครึ่งชั่วโมงภายในงานยังได้จัดให้มีการแข่งขันฟุตบอล ปิดตาจับหมูและแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์วิบากอีกด้วย
สืบสานประเพณีตั้งแต่ ดั้งเดิมเนาะคนเฒ่าคนแก่เขาเคยทำมาเพื่อ เพื่อเลือกสวนให้นา ให้ สมบูรณ์ ด้วยน้ำด้วยฝน ก็เลยไปทำกันมาตั้งแต่แต่ไม่รู้ว่าอะไรอาตมาเกิดมาก็ เป็นเด็กก็ยังเห็นอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะแต่ว่าคงประมาณเป็นเป็นร้อยปี
ครับ อืมฮึ
<laughs> ประมาณนี้
ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นประเพณีเก่าก็อยากสืบสานไว้ให้คนรุ่นใหม่เขาได้ ได้รู้ได้เห็นด้วย
ครับ
อ่า แล้วก็
วัน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเริ่มจาก ประชาชนในหมู่บ้าน ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกันให้งานนี้ลุล่วงไปด้วยดี
ครับ ครับวันนี้มันแห่อะไรบ้างหลวงพ่อ
มาก็จะมีแห่บั้งไฟแล้วก็ลำเซิงลำเซิง
อ๋อ
และการละเล่นก็มีฟุตบอลที่เขาเตะ วัยรุ่นสมัยใหม่เขาเตะบอลเนาะ
อ๋อครับ
ก็มีเออเขา แสดงแสดงถึงความ เอ่อสามัคคีร่วมกัน
ครับ
News24 ทองสุขสิงห์พิมพ์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน